สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับบีบีบารมีพ่อคูณนะครับ บายหลังขามสอนะครับนะ วันนี้นะครับ เรามาเจาะลึกกันนะครับ กับ เพชรน้ำเอกนะครับบล็อกเงินด่านสั้นนะครับนะ วันนี้นะครับเรามาเจาะลึกกันนะครับ ว่า เหรียญบล็อกนี้นะครับเขาดูกันแบบไหนนะครับนะ เหรียญบล็อกนี้เขาดูกันแบบไหนและจุดสังเกตแบบไหนนะครับนะ นี่นะครับนะเป็นหนึ่งในบล็อกยอดนิยมนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ บอกชื่อเต็มๆนะครับรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับปลุกเสกกรณีพิเศษนะครับให้คุณไสวพรหมณีนะครับ ศิษย์เอกนะครับนะ ปี2536นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับขออนุญาตซูมนะครับ อีกซูมอีกซูมอีกนี่ นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เอาไม้ผมไปไหนเนาะ อันดับที่หนึ่งนะครับจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตของบล็อกเงินนะครับ จุดสังเกตของบล็อกเงินด่านสั้นให้ดูที่คำว่าด่านขุนทดนี่นะครับดอเด็กกับสระอานะครับ จะสั้นจุกปุ๊กเลยนะครับนี่ฮะ จะสั้นจุกปุ๊กเลยนะครับนะ นี่นะครับนะเขาเรียกว่าบล็อกเงินด่านสั้นครับบล็อกเงินดูยังไงครับบล็อกเงินให้ดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับ บล็อกเงินทุกบล็อกทั้ง2บล็อกนะครับ จะต้องมีขีดบริเวณนี้นะครับนี่ฮะ จะต้องมีขีดบริเวณนี้นะครับขีดดิ่งไปหาเลข2นะครับจากเลข13นี้ให้ดิ่งไปหาเลข2นะครับนะ นี่นะครับนะ อันนี้คือบล็อกเงินนะครับ นี่ฮะ จะมีขีดจางๆนะครับในเนื้อทองแดงนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินจะขีดชัดเจนนะครับนะ ในเนื้อทองแดงจะเป็นจางๆนะครับนะ แต่ยังเห็นนูนๆนะครับต้องมีนะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับนะ นี่นะครับ กับ นี่นะครับบล็อกเงินด่านสั้นให้สังเกตที่ดอเด็กสระอานะครับคำว่าด่านขุนทดนะครับนะ นี่นะครับ จะสั้นนะครับ สั้นจุกปุ๊กนะครับนี่ฮะให้เปรียบเทียบกับด่านยาวนะครับอันนี้คือด่านยาวนะครับนี่ฮะ นี่ฮะแตกต่างกันเลยนะครับนะอันนี้ด่านยาวนะครับนะ อันนี้คือด่านยาวนะครับอันนี้คือบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำนะครับดูดอเด็กนะครับ ก็ยังยาวนะครับ แต่ยังยาวไม่เท่าด่านยาวนะครับแต่ก็ยังยาวอยู่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับข้อแตกต่างนะครับนะ นี่นะครับ ด่านสั้นจุกปุ๊กเลยนะครับ ถึงเขาเรียกว่าด่านสั้นนั่นเองครับผมนะ นี่นะครับ อันดับที่2ครับอันนี้นี่ดูพระแท้เลยนะครับนะ อันดับที่2นะครับ อันดับที่2ให้ดูที่ ด้านหลังนะครับ ให้ดูที่ด้านหลังนะครับจะดูเหมือนกันทุกอย่างกับบล็อกเงินด่านยาวนะครับ แตกต่างแค่ นี้นะครับแตกต่างกันแค่นี้นะครับ แตกต่างกันแค่ดอเด็กสระอานี้นะครับนะ และ ให้ความรู้เกี่ยวกับขอบตัดนะครับนะ ขอบตัด เนื้อทองแดง มีทั้งหมด3ตัวตัดนะครับ ทุกเนื้อนะครับทุกเนื้อมีทั้งหมด3ตัวตัดนะครับ นี่ อันนี้ ตัวตัดนวะนะครับอันนี้ตัวตัดเงิน นะครับนะ ตัวตัดเงิน อันนี้จะตัวตัดเดียวกันนะครับนี่ฮะ ตัวตัดเดียวกันนะครับจะมีเงินสั้นกับเงินยาวนะครับนะ จะมีเงินสั้นกับเงินยาวนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวตัด เงิน อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะตัดทองคำด้วยนะครับ เนื้อทองคำจะมีนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด3ตัวตัดนะครับ โอ้ยแมง รุ่นนี้มีทั้งหมด3ตัวตัดนะครับนี่ฮะ ให้ดูนะครับ อันนี้ตัวตัดแรกนะครับตัวตัดนวะกับทองแดงนะครับนวะกับทองแดง อันนี้ตัวตัดเงินนะครับตัวตัดเงินหยักสั้นตัวนี้หยักสั้นนะครับตัวนี้หยักยาวนะครับนี่ฮะ หยักสั้นหยักยาวแตกต่างกันยังไงครับนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ แตกต่างนะครับ คือจะมีตัวนี้เป็นตัวตัดคนละตัวนะครับแต่ว่า ลักษณะการตัดคล้ายๆกันนะครับนะ คล้ายๆกันนะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ครับการแยกตัดไม่ยากเลยนะครับนะให้ดูแค่บริเวณหูแค่นี้นะครับจะแตกต่างกันเลยครับ อันนี้คือตัวตัดเงินตัวตัดเงินนะครับตัวตัดนวะนั่นเองนะครับนะ แล้วเขาเอา3ตัวตัดนี้มาตัดทองแดงอีกทีหนึ่งนะครับนะ นี่ มาดูกันต่อครับบล็อกเงินด่านสั้นนะครับบล็อกเงินด่านสั้นนะครับอันดับที่3นะครับอันดับที่3ให้ดูบริเวณหูนี้นะครับ นี่ฮะ จะมีรอยเจียนะครับจะมีรอยเจียนะครับทุกเหรียญนะครับรอยเจียบล็อกนะครับ จะมีเป็นเหมือนวงเดือนนะครับ ซ้อนบางเหรียญก็ชัดบางเหรียญก็ไม่ชัดนะครับ แต่ต้องมีนะครับนะ นี่นะครับนะ นี่ฮะ ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับเหรียญเก๊ยังไม่ทำนะครับ พระเก๊ยังไม่ติดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ จะมีแบบนี้นะครับบล็อกเงินด่านสั้นนะครับ เอาเป็นว่าทุกบล็อกแล้วกันครับต้องมีนะครับนะ ทุกบล็อกต้องมีนะครับ นี่นะครับนะ นี่นะครับ อันดับที่4ครับอันดับที่4คือดูตัวตัดนะครับ ไม่ยากนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากเลยนะครับถ้าดูหันข้างมาเนี่ยครับ จำไว้ครับ หันข้างมาเนี่ย นี่ฮะหันข้างมาเนี่ย ให้ดูแค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นเลยครับ ถ้ามีภายใน3ตัวนี้ โอกาสแท้ มีสูงครับนะ พระเก๊ยังตัดตรงมั่งนะครับพระเก๊ยังตัดตรงมั่งนะครับ นี่ฮะอันที่ตัดตรง และไม่มีหยักเนี่ยก็คือตัวตัดนวะนั่นเองนะครับ แต่ตัวตัดนวะเนี่ยจะแตกต่างจากพระเก๊ตรงที่ว่า พระเก๊เนี่ย จะตัดตรงมาเลยครับตัดตรงมาเลยปุ๊บไม่โค้งแบบนี้นะครับนี่ครับพระแท้ต้องโค้งนะครับฝั่งขวามือเราต้องโค้งแบบนี้นะครับ นี่ฮะต้องโค้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะ อันดับที่5ครับอันดับที่5นะครับ ตัวตัด2ขยักเหมือนเดิมครับ แต่จุดสังเกตก็คือตัวตัดนวะนะครับจำแค่ตัวตัดนวะนะครับ อันนี้ ตัวตัด2ขยักเหมือนเดิมครับแต่ให้ตรงมากึ่งกลางครับ กึ่งกลางครับบางเหรียญก็เกือบขาดเหมือนกันนะครับแต่จุดสำคัญคือตรง9นาฬิกาเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะตรง9นาฬิกานี่ครับ ตัวฉีกจะเวิ้งขึ้นมาเลยครับ จะเวิ้งขึ้นมาทุกเหรียญนะครับของ ตัวตัดนวะนะครับนะของตัวตัดนวะจะเวิ้งขึ้นมาเลยครับนี่ฮะ ตรง9นาฬิกานะครับนะ จะเวิ้งขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนตัดขาดก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจุดบิ่นของตัวตัดนะครับ จุดบิ่นของตัวตัดเนี่ยจะมีเฉพาะ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับจะมีแค่ตัวตัดนวะนะครับ ตัวตัดนวะนะครับนะ จะตัด เว้ามันเลยนะครับนี่ฮะตัวฉีกก่อนเลยนะครับนะตรง9นาฬิกานะครับ ดูนะครับ นี่นะครับจะตรงมาก่อนนะครับนะ เราจะดูให้ตรงมาก่อนนะครับ ตรงมาก่อนพอถึง9นาฬิกาปุ๊บจะเวิ้งทันทีเห็นไหมฮะ นี่มันไม่ชัด นี่ครับนะ จะเวิ้งทันทีนะครับ ตรง9นาฬิกานี่ครับ นี่คือจุดสังเกตของตัวตัดนวะนะครับนะ นี่พระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ โอเคครับ จบกันไปนะครับ จบกันไปนะครับ กับเหรียญเพชรน้ำเอกบล็อกเงินด่านสั้นนะครับ โอกาสหน้าจะมาทำคลิป บล็อกเงินด่านยาวบล็อกทองคำบล็อกทองคำปอขีดนะครับ เดี๋ยวรอโอกาสหน้านะครับนะ วันนี้เอาบล็อกเงินด่านสั้นไปก่อนนะครับนะ นี่โอเค จบกันไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมจบกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ช่องบีบีบารมีพ่อคูณ by หรั่งขามสอด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ